ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวสุดหลอนของฮานาโกะซังในห้องน้ำของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างไหมครับ ถ้ายังไม่เคย มา ผม JC จะเล่าให้ฟัง ในโรงเรียนประถมหลายแห่งของญี่ปุ่น มีตำนานเล่าขานถึงวิญญาณเด็กหญิงที่ชื่อฮานาโกะซัง เธอจะสิงอยู่ในห้องน้ำหญิงที่ชั้น3ห้องที่3ถ้าใครอยากเรียกเธอให้เคาะประตู3ครั้ง ก๊อก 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 แล้วถามด้วยเสียงสั่นๆว่า ฮานาโกะซังอยู่ไหม บางคนจะได้ยินเสียงเด็กหญิงตอบกลับว่า อยู่สิ และถ้าคุณกล้าเปิดประตู คุณก็จะพบเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนเก่าๆ นั่งอยู่บนชักโครก มีเส้นผมปรกบังใบหน้า และดวงตาโตๆคู่นั้นจะจ้องมองคุณอย่างน่าหวาดกลัว บางตำนานเล่ากันว่า ถ้าเจอฮานาโกะซัง เธอจะลากคุณลงไปในห้องน้ำ และบางตำนานเล่าว่า เธอจะถามกลับมาว่า เธออยากเล่นกับฉันไหม ถ้าตอบว่าใช่ หรืออยากเล่น คุณอาจไม่ได้กลับออกมาอีกเลย แต่ถ้าตอบว่าไม่ เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกจะตามคุณไปทุกที่ และหากครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านห้องน้ำร้างๆในโรงเรียน อย่าลืมฟังให้ดีว่ามีใครกำลังรอคำตอบจากคุณอยู่หรือเปล่า และนี่คือเรื่องราวของฮานาโกะซังในห้องน้ำ เป็นไงครับ หลอนๆกันบ้างไหมครับ และหากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆ สยองหยองหรือตำนานต่างๆ สนุกสนุกน่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ กับช่อง The Legends and Scary Stories by JC เราจะสรรหาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้คุณฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม JC ได้หาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ